ม็อบโอ้โหเป็นไงมึงจ่ายกูมาห้าร้อยไอจินมึงจ่ายกูมาเลยสองหกห้าสองหกห้า สองหกห้าเท่า
กระเป๋าสองเก้าศูนย์ครับ
สองหกห้าครับ
ครับ
สองหกห้าครับ สองหกห้าเพราะชอบสองจานไอซีจ่าย สองหกห้าสองหกห้าครับเพราะชอบสองจาน
ผม ผมผมสองพี่บิลลี่สองครับ
ถูกครับ
เป็นสี่ใช่ไหมครับกระเป๋าสองเก้าศูนย์ครับ
สองหกห้าครับสองจาน สองหกห้าก
ระเป๋าหกหกสี่
ก็กระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋าสองเก้า
ไอ้นาหกสองหก
เ
กระเป๋าเจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ดเหรอ
ใช่
แล้วอีกจานครับ กระเป๋าสองเก้าศูนย์ครับ
คนเยอะเลย
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใครใครเป็นคนขับอะอาสามสองสีขาวอะ ใช่
อาสามสองสีขาวคือรถใครวะของเราอะ
มีของผม
ก็คือวันนั้นที่ชนก็คือมันมันต้องตึงมากเลยปะ
ว่าไงนะฮะ
ที่ที่ขับรถชนเบฟว่ามันต้องตึงมากเลยไหมวันนั้น
สลีป
วันไหนครับ
วันที่เบฟยังตีกับ เอ็น ที อาร์ อยู่
วันไหนครับผมผมไม่รู้
วันที่ขับขึ้นไปแล้วเจอพวกเบฟอยู่กันเยอะๆที่แบบอยู่บนเขาที่มันเป็นแบบเหมือนประภาคาร
อ๋อวันนั้นเหรอครับ
ใช่
ไม่ครับไม่ได้ตึงเลยครับ
ไอ้ท่าคานเรื่อยๆมันชื่อท่าเหี้ยเหรอวะเขาดู
ที่วันนั้นขับรถชนแล้วไม่จอดดูนะ
ผม
ที่ไปจอดแบบไกลๆแล้วก็พอวิ่งไปถามก็คือพูดพูดไม่ดีใส่นะตึงใส่
ผมไม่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 มีไม่ดีเลยนะครับเอาจริงตอนนั้นปกติ
ที่ไปกับผู้หญิงคนหนึ่งอะนะเสียงยังไม่ใช่แบบนี้เลย
ฮะ
อันนี้เรื่องวันไหนครับเนี่ย
ตั้งแต่ที่เขาตี เอ็น ที อาร์ แล้ววันนั้นขับรถขึ้นไปขับเล่นไงแล้วก็ไปเจอเขาเพราะผมไม่ได้ชนนะตอนนั้นชนเหรอครับผมไม่ได้ชนเลยนะ
ชนชนชนคนครับชนคนไม่ได้ชนรถด้วยนะชนคน
อ๋อผมไม่ได้เห็นนะภาพผมผมภาพผมไม่เห็นชนเลยอะ
ชนนี่ก็คุณก็ก็คุณยังขับมาจอดเทียบเลยแล้วเสร็จปุ๊บคุณก็เงียบอ่ะ
ไม่คือที่ที่ผมจอดเพราะว่า
ว่าขับรถชนเบฟได้หรอจำได้ปะ เอ้คุณก็ทำเสียงตึงใส่แล้วเราก็ถามว่าอยู่แก๊งอะไรคุณบอกนากาคืออะไร
ผมไม่ได้ตึงครับถ้าเกิดถ้าเกิดถึงนัดความตึงผมไม่ได้ตึงเลยครับเพราะผมผมจะไปตึงใส่พวกคุณทำไมอ่ะผมก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ ถูกไหมครับ
มึงพูดว่าอะไรอ่ะตอนนี้ตอนนี้เขาถาม
บอกว่าอ๋อมาเขาถามว่ามาทำอะไรอ่ะบอกว่ามามาขับรถเล่นครับ
คือภาพไม่เห็นว่าชนใช่ปะ
ไม่เห็นไม่ว่าไม่เห็นว่าชนเลยสักนิดเดียว เห็นแค่ว่าวิ่งมาหาครับแล้วตอนแรกที่ผมจอดเพราะว่า ไอ้ผู้หญิงผู้หญิงข้างๆผมอ่ะเขาถามว่าตรงนั้นใครอ่ะผมไม่เห็นด้วยซ้ำว่ายังมีคนอยู่ตรงนั้นด้วยซ้ำ
เขียนให้ชัดไง เอช ดี อ่ะระดับ เอช ดี อ่ะ ใจชิดอ่ะสามล้านพิกเซลอ่ะไอ้เหี้ยดูดิอ่ะสามล้านพิกเซลปะล่ะ
อันนี้ผมขอถามได้ไหมครับอันนี้ที่เรียกมาคือคือคือเรื่องเรื่องอาหารสองที่ขับไปชนเหรอครับ
ใช่ครับแล้วก็เรื่องไอ้นี่ด้วยเรื่องเวลาแบบว่าไปปล้นแล้วแทงพวกเว็บคาสูตรแล้วกลับมายืนที่แลนด์แบบไม่ยอมเปลี่ยนชุดอ่ะ อันนี้คือยังไง
ที่ไหนครับ
ปล้นที่ไหนคะ
ปล้นที่ไหนครับ
ปล้นที่เกาะ
แทง
แต่พอกลับมาก็ไม่เห็นเปลี่ยนชุดไม่ไม่อะไรก็คือไม่ได้อันนี้ก็คือสมมติว่าถ้าสมมติว่าใส่ชุดกันไปก็คือจะตีกันบนเกาะ
อันนี้ผมผมขออนุญาตเรียนคุณเบฟตามตรงนะครับว่าถ้าเป็นชุด บี ซี นะพวกผมไม่ทำอะไรอยู่แล้วพวกผมมาคือไม่เคยทำคนที่ใส่ชุดสูทแก๊งไปฟาร์มไม่ว่าจะแก๊งไหนก็ตามแต่ อันนี้ผมขอยืนยันถ้าคาถ้าคาชุดอันนี้ไม่น่าใช่พวกผมนะครับ
เด็กเด็ก
แล้วทำไมจะไม่ใช่ครับก็เมื่อวานผมก็ผมไปหยุดแลนเหลืองเนี่ยผมเห็นคุณใส่ไอแฮปปี้ยูเต็มเลยไม่ใช่เหรอครับ
เสื้อไอแฮปเมื่อวานผมไม่ได้แทงใครที่ใส่สูท บี ซี สักคน
ไม่ได้แทงหรอครับช่วงเช้าไม่ใช่เหรอครับมีคน
เดี๋ยวนะน้องเรื่องลมร้อนไอ้สอดไม่เอานะ ลมร้อนไปเปล่าลมร้อนไปเปล่า
ก็คุณมาสามคนไม่ใช่เหรอครับ
แทงคาสูท บี ซี
ใส่สูท บี ซี ด้วยครับ
คาฮูดครับ
ถ้าเห็นชุดถ้าเห็นเป็นฮูด บี ซี หรือสูท บี ซี อ่ะไม่ไม่ไม่มีการแทงเกิดขึ้นแน่นอนครับ
เชี่ยได้ราคาชุดเลยอ่ะเว้ย
ถ้าชุดนอกอ่ะผมว่า
อะไร
ผมว่าก็เป็นไปได้ครับถ้าพวกคุณปลอมตัวหรือคุณไม่ได้ใส่ฮูดอะ
แต่ชุดนอกไม่ได้มีปัญหานะนี่หมาย
แต่ว่าการที่เป็นฮูด บี ซี อ่ะคุณคิดจริงเหรอว่าแก๊งพวกผมแค่สิบแปดคนจะกล้าแทงคนใส่ฮูด บี ซี ครับ ผมว่ามันก็ต้องเป็น
กันตามภาพก็มาเจอที่แลนด์แล้วก็ยืนแล้วก็ไม่เปลี่ยนชุด
ถ้าเป็นเสื้อไอแฮปเมื่อวานเนี่ยผมผมพูดเลยว่ามันเป็นรูปผมแต่ว่าไม่ได้แทงฮูด บี ซี แน่นอนครับช่วงกลางคืนใช่ไหมเสื้อไอแฮป แล้วคุณคนเนี้ยก็มาที่แลนด์ถูกไหมครับ ผมเห็นแล้วว่ามายืนควักโทรศัพท์อยู่ที่แลนด์อ่ะผมใส่เสื้อไอแฮปกันอยู่แต่เสื้อไอแฮปไม่ได้แทงคนใส่ฮูดนะครับกลางคืนอ่ะ แล้วกลางวันผมก็ไม่อยู่ด้วย
มันช่วงเย็นครับที่ผมเจอ
นั่นแหละครับ
ช่วงเย็น
ผมผมอยู่กันผมอยู่กัน
แมวหน้าไอ้หนุ่มอารมณ์เองกำลังมาเองมาอารมณ์เองดีกว่าไอ้หนุ่มแมวหน้าพี่ก่อน
อันนี้พอจะมีภาพไหมครับว่าตอนที่โดนคาฮูดเนี่ยเป็นเป็นเสื้อไอแฮป พอพอจะมีภาพไหมครับ
เล็กเขาคุยด้วยอะ
อะไรนะครับ
พอจะมีภาพไหมครับว่าตอนที่โดนคาฮูดบีซีเป็น
อ๋อคนคนที่โดนน้องมันไม่อยู่ครับ ต้องต้องรอน้อง
อ่าอ่าถ้าถ้าถ้ามีหลักฐานเป็นเสื้อไอแฮปอ่ะคือคือโอเคครับ แต่ผมว่ามันไม่ใช่พวกผมอยู่แล้วครับ ช่วงช่วงเย็นหรือว่าช่วงบ่ายอ่ะเพราะเสื้อไอแฮปเมื่อวานอ่ะ เสื้อไอแฮปเมื่อวานอ่ะผม คือพวกผมอ่ะจะเล่าให้ฟังว่าพวกผมอ่ะโดนก่อน คือพี่ผมอ่ะโดนแทงตรงที่เบิกรถ แล้วก็แทงกันแทงชุดนอกกันสามคนถูกไหมแล้วทีเนี้ยผมไม่รู้หรอกว่าเป็นใคร แต่ว่าพวกพวกพวกฝ่ายนั้นอ่ะแพ้ ผมก็ไม่ได้อะไร เพราะว่าเขามาเปิดพวกผมก่อน คือที่เกาะปกติเราเล่นกันอ่ะมันเป็น deathmatch มันเหมือน deathmatch อยู่แล้วอ่ะทุกวันเนี้ยคือพวกผมแพ้พวกผมก็ไม่ได้อะไรพวกผมชนะผมก็ไม่ได้อะไร
ใช่เพราะบนเกาะถ้ามันเป็นชุดนอกก็ไม่เป็นไรไง
ใช่ครับผมเข้าใจแล้วผมก็มั่นใจเลยว่าตอนที่ใส่เสื้อไอแฮปแบบไม่มี hood บี ซี แน่นอน
มีคนอื่นหรือเปล่าที่ใส่เสื้อไอแฮปอะ
ไม่รู้แต่ว่าไม่ไม่ไม่ถ้าถ้าถ้าตอนที่เราไปกันน่ะคือยังไงถ้าเห็นเป็น hood หรือเป็นสูท บี ซี อ่ะไม่ได้ไม่ได้แทงอยู่แล้วแหละ มั่นใจได้อยู่แล้ว
ไม่แต่พี่เด็กจำหนวดคุณได้ไม่ใช่เหรอ
เอาไปยันหนวด
ก็ผมถึงบอกว่าถ้าถ้าไม่ได้ใส่ hood บี ซี หรือสูท บี ซี อ่ะผมไม่ได้แทงแน่
ๆตึงๆแล้ว
ไอแฮปมาคือผม
ฟังผมนะ
ไม่ต้องคุยแล้วเบฟน้องไอ้เหี้ยเอาเลยโถ
แล้วผมแล้วผมอ่ะแล้วผมตายใช่ไหมแล้วแล้วผมก็ไปกลับไปนอนโรงพยาบาลเกิดมาปุ๊บแล้วน้องผมก็แบบก็มาเจอผมที่โรงพยาบาลอ่ะคาฮูดบีซีเลยอ่ะ
สามหนึ่งตอนตอนไหนครับ อันนี้ไม่ไม่ไม่คุ้นเลยสามหนึ่งผมคุ้นแต่สามสามอะถ้าสามสามมามีสามหนึ่งเนี่ยเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าไม่มีแน่นอนสาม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 นี่ใช่คุณไหมเหตุการณ์เดียวกันหรือเปล่า
สามสามอันนี้ผมไม่รู้ตอนสามสามอ่ะ
สามสามตอนตอนกลางคืนอ่ะที่ที่ที่มีสามคนแล้วก็สู้กันไปสู้กันมา แล้วก็ที่คุณมาเปิดพี่ผมก่อนอ่ะ
ถามว่าคุณเปิดนี่คือแบบว่าฮูดบีซีเปิดเราหรือว่ายังไง
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่คือคนที่เป็นชุดนอกเนี่ย เพราะว่าพวกผมอ่ะ
แนวหน้าไอ้มาร์คน้องไอ้เหี้ยไม่ต้องเดินอ้อมพี่นะ เอ็งเปิดยากเอ็งไปยืนข้างเว็บดีกว่ายืนตรงเนี้ยมันมันต้องเดินอ้อมมันต้องเดินอ้อมกูไปยืนข้างเว็บดีกว่า
ผมถึงอยากอยากได้หลักฐานว่าเฮ้ยคนที่แทงอ่ะเป็นเสื้อไอแฮปหรือเป็นคนที่แบบเป็นคนเนี้ยหนวดนี้จริง
ๆอดีโดน
อันนี้เราพูดกันเฉพาะเรื่องฮูดบีซีนะถูกไหมเรื่องชุดนอกไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ใช่ครับก็ประมาณนี้
มาครับเสียงเครื่องดังครับ
ทำอะไรอ่ะทำอะไรกัน
ลืมปรับเสียงหรือเปล่าครับนะ
ปรับเสียงอะไรอ่ะ
เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
ก็คือฝั่งนากาจะบอกว่านากาไม่ได้ทำถูกไหม
เรื่องฮูดใช่ไหมครับ
อืมใช่ครับ
ใช่แต่เด็กบอกว่าเมื่อวานเด็กเห็นว่าทำถูกไหม
เนี่ยผมถึงบอกว่าเอา
แค่เป็นชุดไอแฮปเหมือนกันไงผมก็เลยแบบสันนิษฐานว่ามันจะอะไรมันจะแบบ
เว้ยเอาแล้วตั้งมุมตั้งมุมตั้งมุม
ผมผมอยาก
ตั้งมุมตั้งมุม
ถ้าเป็นช่วงกลางคืนอ่ะผมใช้เสื้อแฮปกันจริงครับ แล้วก็สู้โจรสามคนที่เป็นชุดสีขาวจริงครับ แต่ไม่มีฮูดบีซีแน่นอนครับ แล้วช่วงเวลาที่ที่ที่คุณเด็กบอกอ่ะ ก็ไม่ตรงกับที่ที่พวกผมไปด้วยคุณเด็กบอกตอนเย็นตอนบ่ายผมนี่ไปกันตอนหลังสี่ทุ่มอ่ะเมื่อวาน
ตอน ก่อนดีใช่ไหมเด็กที่เด็กบอกอ่ะตอนไหนนะ เด็กได้ยินพี่ปะ
ว่าไงพี่
ตอนไหนนะที่ไปอ่ะที่โดนอ่ะ
อ๋อผมโดนตอนบ่ายๆเลยพี่แบบสามโมงประมาณนี้ครับพี่ มันก็แบบไหลไปต่อตอนก่อนรีผมก็เลยไปดูที่แลนเหลืองเลยอย่างเงี้ยพี่
ที่ ที่ขับมาดูที่แลนเหลืองอันนั้นตอนหลังหลังสี่ทุ่มนะหรือเปล่าครับเพราะว่าผมไปกันหลัง airdrop สี่ทุ่มนะ ถูกไหมแล้วคุณขับมาที่แลนอะ กับนั่นอะกับที่รักอะ
ใช่ครับ
อ่านั้นหลังหลังสี่ทุ่มนะครับไม่ใช่ตอนเย็น อันนั้นก่อนรีเที่ยงคืนนะครับ
เชี่ยตึงว่ะ
ก็คือสรุปไม่ได้ทำ
ใช่ครับ ผมมั่นใจแล้วว่าผมไม่เคย
เรื่องชน
ไม่เคยทำใคร
ว่าไม่ชนถูกไหม
อ่ะเรื่องชนไอ้หยิบคุยเลย
ครับ ใช่ครับผมไม่ได้ชนอันนี้มั่นใจเขาไม่ได้ชนจริงๆผมไม่ได้เห็นว่าสายตาผมชน
เคยพูดเรื่องแต่วันนั้นแล้วนะเรื่องที่ชน
ใช่ครับก็ตอนแรกที่มาทักใช่ไหมคุณเบฟบอกว่า มาทำอะไร
ไม่ถาม
ไอ้พวกเหี้ยนี่เฉยๆกันไม่เป็นหรือไงวะ
ขับชนคนเลยเหรอมาทำอะไรถูกปะตอนนั้น
อ่าแต่ผมได้ยินว่าแค่มาทำอะไรผมก็บอกแค่ขับมาขับรถเล่น แล้วคุณเบฟก็ถามว่าผมอยู่แก๊งอะไรผมบอกนากาไป ถ้านับถ้าตอนนั้นนะผมไม่เห็นจริงครับว่าชน ขนาดคนกลุ่มใหญ่ผมยังไม่เห็นเลยครับว่าว่ามีกลุ่มตรงนั้นอยู่
ไม่พี่เด็กพี่เด็กมั่นใจใช่ไหมว่าเป็นไอ้หนวดไอ้หนวด
ไอ้หนวด
ก็แบบก็ก็เห็นอ่ะก็ก็เห็นอ่ะ
หน้าหน้าแบบนี้
คนคนคนที่ที่ที่
หน้าประมาณนี้แหละ
คนที่เบบคุยอ่ะที่เขาบอกจริงๆนี่เขาชื่ออะไรนะ
ชื่ออิดครับ
อิดเหรอแล้วคนอีกคนนึงผมจำไม่ได้มันมีอีกคนนึงเหมือนกันเขาก็พูดจาแบบนี้แหละพูดจาทำนองนี้แหละแต่แบบว่าผมก็คุยดีๆนะแต่แบบว่าเขาก็ชอบพูดแบบพูดตีน
เว้ย
แต่จำได้ว่าอยู่นาการเนี่ยแหละเวลาไปเจอทำงานอะไรเงี้ย ผมก็ถามว่าเออเขาอยู่แก๊งอะไรอะไรเงี้ยเขาบอกว่านากาอะไรเงี้ยคือแบบคือเขาคำพูดคำจาผมแบบผมก็คุยกับเขาดีๆอย่างเงี้ยบาง
เฮ้ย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 เริ่มขยับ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 เอาแน่กูว่าเอา
ไปทำอะไรเขาอะไร
ถ้าถ้าถ้ามันพูดอ่ะกูว่าเอาถ้ามันพูดอ่ะ
ครับแต่แบบว่า
แต่วันนั้นอ่ะวันนั้นอ่ะอาร์มสองอ่ะพี่ผมเข้าไปถามแบบสองรอบอ่ะแค่คำว่าขอโทษยังไม่มีเลยอ่ะแบบ
ไม่วันนั้นผมมีนะผมผมผม
เริ่มสั่น
คือผมไม่
เริ่มรู้ตัวว่าจะโดน
ตอนนั้นอะ
เริ่มแล้วเริ่มรู้แล้ว
เขาไม่รู้ว่าชนนะคะ
เริ่มรู้ตัวว่าจะโดน
ขอโทษขอโทษ
แต่คือตอนที่แบบคือแต่คือตัวพี่ผมกระเด็นเลยนะเป็นไปข้างหน้า
ใช่ไม่เห็นเลยครับไม่เห็นเลยครับใช่ครับ
ภาพไม่เห็นว่ากิ้งเลยเหรอ
ไม่เห็นเลยครับ เห็นแค่ว่าเพิ่งวิ่งมาหาที่รถ
ไม่เห็นนะไม่สำคัญแต่คือประเด็นที่เบฟพูดไปแล้วไม่ใช่หรอว่าชนอย่างนี้เลยหรอเขาก็ไม่ขอโทษ
ไม่ผมไม่ได้ยินคำว่าชนอย่างนี้เลยเหรอผมแค่ผม
ยังคุยกับพี่ผมอยู่เลย
ไม่อะไรทั้งนั้น
ผมแค่ได้ยินถึงที่ว่ามาทำอะไรแค่นั้นครับ
เวอร์ เวอร์ ไอซันเลยกลัว
ได้ยินมี
อีกสามหมื่นอ่ะ
ได้ยิน
เท่าไหร่ละ
มาทำอะไร
อีกสามหมื่นอ่ะ
ก็บอกว่ามาขับรถเล่น
มึงดูมึงดูมึงดูบัญชีที่ล่าสุดอ่ะเหลืออะไรบ้างส่งมาดูดิ
จริง
พี่บิลลี่
หืม ใครเรียกกูวะ
พรุ่งนี้มาขอโทษกันแล้วหายมันจะมีคนตายเหรอวะพี่
คุณชื่ออะไรนะ
เปิดห้าร้อย ม็อบโอ้โหเป็นไงมึงจ่ายกูมาห้าร้อยไอ้จิมมึงจ่ายกูมาเลยสองหกห้าสองหกห้า
ดาวเวนตี
สองหกห้าเท่า ของจริงปะของจริงปะ
เปิดห้าร้อยพี่กูไม่ได้รับคำท้าเลยว่ะ
ใหม่ครับต้องเพฟ
ไอ้เหี้ยกูติดยิดไอ้สัตว์
เขาอุ้มเลยเหรอ
ไอ้บอลไอ้บอลมึงไม่เกี่ยวด้วยกับเขาด้วย
โคตรตึง
พอเป็นไร
ไอ้กูติดยิดเฉย
เขาเชื่อในเรื่องคือแล้วคอยแลกกระสุนได้ก่อน
เธอบอกเธอชอบผู้ชายสไตล์แบบ
อ๋อน้าอยู่นี่หว่าน้าอยู่นี่หว่า
เอาไปอีกนัดหนึ่ง
ยิงไปเออ ช็อตเมื่อกี้ได้แล้วนะนะ